สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 20 กรกฎาคม 2516 เนอะวันนี้เครื่องสูบน้ำของเทศบาลนะคะ เดี๋ยวพี่เบิ้มจะอธิบายให้กับรปภ.แล้วก็ แม่บ้านนะคะ รวมถึงเปิ้ลเองนะคะ แล้วก็เปิ้ลจะไลฟ์สดเก็บเอาไว้นะคะ เดี๋ยวโหลดลง YouTube ให้นะคะ เพื่อเป็นความรู้กับรุ่นถัดๆไปหรือคนอื่นๆที่เข้ามาเรียนรู้ไอ้เจ้าเครื่องนี้นะ คือให้พี่เบิ้มอธิบายอย่างละเอียดเนอะเพราะว่าเปิ้ลไม่มีความรู้เกี่ยวกับไอ้เครื่องพวกนี้เลยนะคะอ่ะสวัสดีค่ะพี่เบิ้ม
ครับสวัสดีครับ ขั้นตอนแรกที่เราต้องมาดูเครื่องจักรของเรานะครับ คือขั้นตอนแรกเราต้องมาสำรวจหม้อน้ำก่อนว่ามันมีน้ำไหมน้ำยุบหรือน้ำแห้งไหม
เดี๋ยวเปิ้ลพาดูนะเมื่อกี้ชะโงกหน้าดูในนี้
ถ้ามันแห้งสักหน่อยเราก็เติมเข้าไปสักหน่อยนะถ้ามันเห็นรูรังผึ้งเราควรเติม
อ๋อมันต้องควรอยู่ระดับไหนพี่เบิ้มประมาณ
ก็อยู่ประมาณนี้ครับประมาณ
เมื่อกี้เปิ้ลชะเง้อน่าจะประมาณนี้นะ
ครับ
โอเค
อันนี้มาขั้นตอนที่สองคือถ้าเรา ดูหม้อน้ำแล้วเราก็มาดูน้ำมันเครื่องนะครับก่อนที่จะสตาร์ทเราต้องสำรวจน้ำมันเครื่องว่า มันอยู่ในระดับไหนซึ่ง ตัวนี้ มันจะอยู่ที่จุดที่สองคือขีดที่สอง ถือว่าปกติคือใช้ได้แต่อย่าให้ต่ำกว่าขีดที่หนึ่งนะครับคือน้ำมันจะแห้ง ควรแจ้ง ครับตรงนี้ต้องแจ้งครับ แจ้งแล้วก็เราก็สามารถที่ว่าเอาน้ำมันเครื่องมาเติมได้ อันนี้ก็มา ดูระดับไฟก่อนที่จะสตาร์ทจะมีไฟขีดบอก มีไฟสัญญาณบอก อันนี้คือตู้เก่าเดี๋ยวพี่เขามาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คือตอนนี้
ไฟขีดบอกคือ
คือบอกจำนวนแอมป์โวลต์ที่จะสตาร์ทนะครับ
นี่นะคะ
ครับ ตอนนี้ก็เราก็มาสตาร์ทลองดูเลย เบาๆ ถ้าเราต้องการเร่งคือตบ เร่งคือไปทางนี้นะครับตบไปทางนี้คือเร่ง ตอนนี้คือติดเบาๆด้วยน้ำของเราจะออกปกติ กรณีที่ เราน้ำไม่ออกหรือ ขั้นตอนคือขั้นตอนนี้เอาปิดเครื่องก่อนนะครับเราจะอธิบายให้รู้เรื่องอันนี้คือตัวปิดเครื่องนะครับ อันนี้คือการปิดเครื่องอันนี้คือเสียงของฝา เขาเรียกว่าเช็ควาล์วกันกลับที่ว่าเป็นฝาของเช็ควาล์วมันจะปิดนะครับ ตอนนี้เราก็บิดกุญแจไว้ปกตินี่คือการปิด ถ้ากรณีที่น้ำไม่ขึ้นหรือน้ำไม่ไปคือต้องมาเปิดตัวนี้
ไม่จะเปิดได้
โอ้
เปิดตัวนี้พยายามเอาผมขอแป๊บสาธิตหน่อย
ยาก
ต้องให้คนแรงแข็งแรง
โอ้อันนี้ต้องใช้แรงผู้ชายนะคะ
มันก็มันไม่เท่าไหร่ครับเพราะเรามีเครื่องทุ่นแรง
นี่ป๋าทำไว้
อย่างเงี้ยเราก็หมุนไปอย่างนี้ปุ๊บหน่อยเดียว
อ๋อ
หน่อยเดียวแล้วก็คลายปุ๊บเนี่ยน้ำก็ออกอย่างนี้ครับ
อ๋อ โอเค
นี่คือน้ำเต็ม
น้ำมันจะต้องมีอย่างนี้ใช่ไหมพี่เบิ้มโอเค
ใช่ ต้องล็อกให้แน่นยางตัวนี้อย่าให้รั่ว
เออแล้ว มาเราจะรู้ว่ามันรั่วคือมันหยดออกมาหรือว่ายังไงพี่เบิ้ม
ถ้ารั่วคือจะหยดออกมาน้ำมันจะหยดออกมาตามพวกนี้ทั้งหมดเลยครับตอนนี้คือน้ำมันจะอยู่ระดับนี้แต่คือน้ำถ้าเราไม่ได้ติดเครื่องไปตลอดน่ะน้ำมันจะแห้งอยู่ระดับนี้เลยนะครับอยู่เสมอเพลาเลยมันจะหยดออกตามเพลาแต่ทางช่างกองช่างของเทศบาลนครรังสิตเขาก็มาเปลี่ยน สินให้แล้วแต่คือว่า มันก็ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่เขาก็บอกว่าให้ใช้ได้ จนกว่าจะจบฤดูกาลเขาจะมา เปลี่ยนให้ยก โอเวอร์ฮอนอีกทีนึงครับ
อืมพี่เบิ้มแล้วมันที่พี่เบิ้มบอกไอ้น้ำตรงนั้นอ่ะวันนั้นอ่ะเขามาเติมอ่ะคือควรจะเปิดไอ้เจ้าเครื่องสูบน้ำใหญ่เนี่ยอย่างน้อย วันเว้นวันหรือ2 วัน
ผมอยากให้วันเว้นวันมากกว่าครับ
เพื่อ อ่ะนาทีไอ้อ้อมเช้ามา
มันที่จะไม่ให้พวก
สตาร์ท
น้ำไหลย้อนกลับไปหรือน้ำที่รั่วตรงนี้ยังค้าง ของไอ้ท่ออยู่เพราะว่าถ้า ปุ๊บเหตุฉุกเฉินมาปุ๊บเราก็สามารถที่สูบได้เลยถ้าน้ำค้างท่อแต่ถ้าน้ำแห้งท่อเมื่อไหร่เราจะเป็นเรื่องใหญ่คือการเติมเติมเติมคือท่อมันใหญ่ ขนาดที่ใหญ่แล้วมันจะใช้ปริมาณที่เยอะ
อืม
ถ้าเรามาเปิดก๊อกกว่าจะเต็ม
พี่เบิ้มแล้วไอ้เนี่ยไอ้กุญแจเนี่ยคือเรายังไม่สับเราไม่ต้องยังไม่ปั๊มเพราะเขาจะมาเปลี่ยนชุดนี้ใช่ไหมคะ
ส่วน ใช่ครับ ตัวนี้ เรายังไม่ไปปั๊ม
อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน
เดี๋ยวพี่เขาจะมาเปลี่ยนหน้าจอให้ว่ามีแรงดันเท่าไหร่มีกระแสไฟเท่าไหร่ แล้วผมก็ขอสปอตไลท์หนึ่งดวงขอไฟที่ว่าจะเชื่อมกับสปอตไลท์24 โวลต์ไว้หนึ่งดวงเพราะว่าเผื่อไฟดับผมก็จะใช้ แบตเตอรี่กับไฟรถ
อ๋อ
ทำงานได้เลย
อืม
สามารถที่ดูเครื่องได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
คือขอจุดจำไว้เฉยๆแต่คือหลอดหรืออะไรเนี่ยเราจะหาเอง
อือฮะ
เขาก็จะทำให้ว่าเราก็ถ้าไฟดับไฟอะไรเราก็กลางคืนเนาะมันก็สามารถที่มองเห็น
จ้ะ
ในการทำงานในบริเวณนี้เราอาจจะมีหลอดสองหลอด กระจายไว้แถวนี้
อือฮึ
เผื่อฉุกเฉิน
ตอนนี้น้ำมันที่เทศบาลให้มาตอนนี้ในแกลลอนเนี้ยจะเหลือประมาณ
สัก70
70 ลิตรนะคะเราก็คือจะพยายามใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะ เพราะว่า เขาจะ support
ก็ทาง
เราก็ต้องใช้อย่าง
อืม
เปิดประตูน้ำระบายน้ำได้ปกติเราก็เปิดไปแต่ถ้าเราต้องสูบเราก็คือเปิดเครื่องนี้
ครับ ถ้าหนักจริงๆหรืออะไรเหตุจริงๆเนี่ยทางเทศบาลก็มา support แต่ก็ต้องแจ้งเขา
อืม
ก็ประมาณสักไม่เกินชั่วโมง2 ชั่วโมงแบบว่าฉุกเฉินจริงๆอ่ะจะมีพนักงานวิ่งเอามาให้เลย
อืม สิ่งที่เราต้องคอยดูให้เขาก็คือ
น้ำมันเครื่อง
มีน้ำมันเครื่องอันนี้
ครับผมแล้วก็หม้อน้ำ
หม้อน้ำอันนี้นะคะ
แล้วก็ระบบกรองอากาศกรองอากาศคือตัวนี้แต่ของเรามันไม่มีฝุ่น
แล้วดูยังไงอะ
ก็ต้องเปิดฝาตัวนี้ออกมาแล้วก็ นะครับมันจะคลายน็อตตัวนี้
อ๋อโหพี่ อันนี้จะพวกหนูจะดูกันยังไง maintenance อ๋อ
ไม่ต้องครับเพราะว่าบ้านเราไม่มีฝุ่น
อ๋อโอเคแล้วไอ้ที่พี่ถืออยู่นี่คืออะไร
อันนี้คือตัวนี้คือเขาให้มาสำรองไว้เปลี่ยนตัวน้ำรั่วเนี่ยแต่คือว่าตอนนี้คือไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันจะ
อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าเออ
ไหลไหลอยู่อย่างนี้เขาบอกว่า ถ้ามันแบบว่าดูดน้ำไม่ขึ้นอ่ะซินดูดน้ำไม่ขึ้นอ่ะถึงเปลี่ยนมัน
อ๋อก็ควรจะเป็นช่างนั่นแหละนะอย่าไปยุ่งกับมันงั้นคนที่ใช้เครื่องสูบน้ำก็คือแม่บ้านเราพอเวลาที่น้ำมันไม่ไหลออกเองโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยก็คือเราปิดประตูระบายน้ำแล้วก็เปิดเครื่องสูบน้ำออกแต่ถ้าปกติของการระบายน้ำก็คือเปิดประตูระบายน้ำให้น้ำมันไหลไปเองเพราะนัทดาเขาสูบเนาะ
ครับ อืม
ถ้าจำเป็นต้องเปิดเครื่องสูบน้ำคือมาเปิดเครื่องนี้ก่อน
อืม
เพราะว่าเราจะได้แจ้งเทศบาลเขาได้ว่ามันมีปัญหาอะไรยังไงเพราะมันเป็นเครื่องที่เขาเอาไปซ่อมมาใหม่แล้วแบบมันใช้งานได้ดีอะนะแต่ว่าเราก็ต้องแจ้งเพราะเขาก็ไม่รู้ตรงไหนมีปัญหา
เพราะเขาก็มาเทสระบบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ป่าไอ้กุญแจนั้นมันจะหายง่ายๆไหมในช่วงที่รอคุณพี่เขาอะ
ไม่หายผูกไว้แล้ว ผูกไว้แล้วครับ
เอากุญแจมาล็อกไอ้นี่ไหมเพราะว่าในเนี้ยมันทั้งน้ำมันทั้งของเลยหนูกลัวคน
ก็ล็อกก็ได้กลางคืนล็อกกลางวันก็ไม่ต้องล็อก
มีกุญแจ อยู่กี่
ก่อนกลับบ้านไอ้อ้อมก็ล็อกไว้
แล้วก็เอาลูกกุญแจให้รปภเหมือนสมัยก่อนอะ
เราพอ เราพอเข้ามาตรวจ
มีกุญแจที่ให้ไว้มีเนาะ
แต่เราพอเข้ามาตรวจทุก24ไหมหรือยังไงเอาหลังเที่ยงคืนให้ล็อกดีกว่าไหม
4 ทุ่มตี 2
4 ทุ่มถึงเช้าอ่ะค่อยเปิด
อืมเพราะว่าก็ห่วงเนาะต้องมาเพิ่มภาระ
เพราะว่าช่วงนั้นอาจจะ
ความรับผิดชอบ
สโลสเลผมว่าอยากให้ล็อกประมาณสัก4 ทุ่มก็ได้เนาะ
การเราพลาดอ่ะ งั้นเอาใหม่ป๋าหนูนี่แหละหนูจะงงสรุปแล้วคือถ้าจะมาเปิดเครื่องสมมติฝนมันตกอะไรเงี้ยน้ำมันไม่ไหลหนูจะเปิดละอันดับแรกคือหนูต้องมาเช็ค
เช็คหม้อน้ำก่อน
อ่ะเช็คมาหนึ่งเช็คหม้อน้ำ
สอง
สอง
ดูระดับน้ำมันเครื่อง
น้ำมัน อ่า
สามก็ดูระบบไฟสตาร์ทถ้าไฟตัวนี้ขึ้นแสดงว่ามีแบตเตอรี่เต็มอยู่ก็
อ่ะหมุน อ่ะฮะ
สามารถที่สตาร์ทได้เลยเพราะ เราต้องมั่นใจว่าน้ำตรงนี้เรามีอยู่นะ
เออวันเว้นวันอย่าหนูทับคุยเอาทุกเช้า
เรา มัน
วันเว้นวันต้องมา
นิดเดียว พอมันไหล
บึ๊บ ให้น้ำมัน
เนี่ย ไอ้มัน ไหลอยู่ ถ้า
อ๋อให้
เราเห็นออกอย่างนั้น
อ่า ตกใจค่ะ
ออก โอเคออกอย่างนั้นเราปิดไว้เลยแสดงว่าน้ำเรามี
เดี๋ยวนะป๋าเอาใหม่ค่ะหนูไม่ทันสักทีอะไรเนี่ย
เอามา
อันตัวนี้คือเป็นสวิตช์
เขาเปียก
ปิดนะครับ
อ๋อ นี่นะ
ครับผม
ถ้าทุกคนหาสวิตช์ปิดว่าปิดยังไงไม่ใช่ไปปิดกุญแจใช่ไหม
ครับกุญแจปิดทีหลังได้นะเขาเปิดไว้อย่างนี้ก็ปิดไว้อย่างนี้
เป็นหนูปิดด้วยกุญแจอ๋ออันนี้คือดันมาฝั่งนี้ได้เหรอเออดันไปฝั่งนู้นไม่ติดนะฝั่งตรงนี้นะตรงนี้หนูไปหาเชือกมาผูกไว้ควาน
ครับ ถ้าจะเร่งเครื่องคือเร่งไปฝั่งนี้นะเห็นไหมผมทำลูกศรมาให้คือการเร่งเครื่องจะไปทางนี้
เออโอเคเร่งคือเฮ้ยไปเอาเชือกมา ผูกดีกว่าว่ะวันนี้
โอ้ทำไมอ่ะ
พูดดึงเหรอ
ก็มันหาที่ปิดไม่เจอฉุกเฉินขึ้นมาน่ะจำได้ใช่ไหมล่ะ
หาอะไรมาแฝงไว้ก็ได้มัน
ไอ้มันสวยๆอ่ะ อ่ะโดยสรุปนะคะท่านทุกท่านคะทุกท่านที่เข้ามาเผื่ออนาคตมาดูเนาะเพราะว่าพี่เบิ้มได้คุยกับทางทีมเทศบาลแล้วเนาะว่าเขาจะตั้งเครื่องเนี้ยไว้ให้เราอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าเราจะแจ้งไปว่าให้ยกออกไปซึ่ง <laughs> อ้อยเข้าปากช้าง <laughs> ก็ หนึ่ง อันนี้ทวนเองนะ1 2เช็คน้ำมันแล้วก็3ไป
เนี่ย
ดูสตาร์ทกุญแจนี้นะคะแล้วก็เวลาจะปิดก็ปิดตรงนี้นะจ๊ะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวนั้นเก็บ
ตอนนี้
แบตเตอรี่มันอยู่ได้นานไหมป๋า
ก็โอ้2 ปีอะครับ
และเราต้องคอยดูอะไรมันยังไง
ก็ดูน้ำกลั่นอย่างเดียว น้ำกลั่นคือตอนนี้แบตเตอรี่ใหม่ก็ไม่ค่อยเป็นไรครับ ระดับแบตเตอรี่มันก็มองเห็น
แบตเตอรี่นี่ถามจริงมันขายได้ใช่ไหมถ้ามัน
เราจะไปยุ่งกับ
ขายได้ครับตัวนี้
หาย
ลูกละ 1,500 หรือ 1,700 นะ
นะ โชคดีนะคะรปภ. <laughs> นอกจากน้ำมันแล้วมีแบตเตอรี่
ไม่ตัวนี้มัน
มันถอดยากใช่ไหม
โอ้ยตัวนี้110คืออยู่ที่ 2,500 2,600
อ๋อ
นะ
เรามันอยู่ใกล้ทาง
เนี่ย
พี่เบิ้มแล้วไอ้อย่างเงี้ยมันเดี๋ยวหนูเปิ้ลถอยหลังนะคือเปิ้ลค่อนข้างกังวลใจเพราะเราได้มาฟรี
ใกล้นั้น ต้องมาดูบ่อย
เห็นไหมคะเครื่องอ่ะมันวางอยู่กลางแจ้งเลยอ่ะ
ซึ่งมันไม่มีหลังคาคลุม
คือ
เราจะทำยังไงเนี่ยเวลาฝนตกใดๆช้าง
เราก็ต้อง
ๆ
ป๋ามันมีวิธีไหมถ้าสมมติว่ายังไงอนาคตอ่ะถ้าเกิดเรามองแน่ถ้ามีการขนย้ายอะไรเงี้ยเราหลังคาโครงการของคณะกรรมการเองก็มีโครงการที่จะทำหลังคาบ่อบำบัดอยู่แล้วแต่เรา
สูงตั้ง3 เมตร
ต้องเก็บงบเอาไว้นะคะ ก็คงต้องเร่งโครงการนี้ขึ้นมาเพราะว่าคนที่ปฏิบัติงานสูบเครื่องสูบน้ำอ่ะจะเปียกหมดทุกคนเลยทีนี้ก็ต้องมาคุยกันเรื่องหลังคาเดี๋ยวให้พี่เบิ้ม ดูละว่าจะทำเป็นแบบไหน วัสดุยังไงนะคะที่มันจะเซฟมากที่สุดอะเนาะแล้วก็ดูว่าสมมุติต้องมันมีการเคลื่อนย้ายตรงเนี้ยเราต้องมีหลังคาข้างบนอะแบบไหนมันถึงจะแบบว่ายกเพราะเขาต้องใช้เครนยกเนาะป่าเนาะ เหมือนมันต้องทำเป็นหลังคาแบบที่สองส่วนที่มันแบบว่า ถาวรกับส่วนเนี้ยที่มันสามารถเปิดได้อะนะ
พูดถึงอ่ะทำหลังคาสไลด์ก็ได้ เห็นไฟปิด
แหมมันจะไฮเทคเกินไปไหม
<laughs> เวลายกเครื่องก็
เป็นผ้าใบเหรอ มันไม่ได้อีกเพราะว่า
ไม่ใช่ มัน
มันเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
เป็นนี่ถังกระสีเป็นนี่แหละแต่มันครอบ
มันสไลด์ฟึบแต่เราจะฟื้บแบบ บ้านนอกเราอะบ้านนอกอะ
เห็นเอาอ่ะ
ฟื้บ
อ๋อใส่เอานะใส่เอา
อาจจะมีแบบเยอะเดอะสายเสยโอเค ก็ ช่วยได้เยอะนะคะเพราะเครื่องนี้มันสูบฮึบเดียวน้ำเกลี้ยงบ่อเลยนะคะแต่วิธีการใช้เครื่องสูบน้ำยังเหมือนเดิมนะคะคือถ้าฝนตก นะคะก็ปล่อยให้น้ำถ้าน้ำมันระบายออกได้ด้วยตัวมันเองเราก็ปล่อยให้มันไหลออกไปนะคะณัฐดาสูบเราก็ปล่อยให้มันสูบออกไปเพราะว่าเราการที่เราเปิดใช้เครื่องสูบน้ำนะทั้งตัวเก่าและตัวใหม่สุดท้ายมันเนี่ยค่ะมันก็ลงท่อสาธารณะที่ดึงไปที่ณัฐดาเนาะ นะคะส่วนท่านที่เคยถามเข้ามาใน Facebook ที่เปิ้ลไลฟ์สดไว้เนาะว่า ท่อเนี่ยมันแทงไม่ได้แทงออกไปทางด้านหน้าหรือคือมันแทงเข้ามาข้างหลังมันต้องเป็นแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าการตั้งท่อเนี่ยมันพื้นที่อย่างพี่เบิ้มบอกพื้นที่มันจำกัดและอันนี้คือท่อระบายน้ำสาธารณะถ้าอีกท่อหนึ่งอ่ะมันอยู่นู่นเลยนะคะนู่นนะคะเสาไฟฟ้าเส้นต้นนู้นเลยมันไม่ได้แบบเป็นบ่อใกล้ๆอะนะคะซึ่งงบประมาณทางเทศบาลมาติดให้อย่างเงี้ย
พื้นที่จำกัด
มันก็ทำได้เท่านี้จริงๆคือมันมีจุดนี้
แต่คือว่า
แล้วก็
เราท่อไม่ได้วิ่งยาวไปอย่างนั้นนะครับคือท่อมันจะสุดอยู่แค่นี้มันเลยเนอะฉีดมายังไงก็ต้องไปตรงโน้นที่เด่น
มันติดกำแพงตรงนั้นน่ะมันเป็นโพรงแล้วมันมีกำแพงของปลายท่อ
มันก็ต้องกลับเพราะว่ามันจะไปไหนไม่ได้มันก็ต้อง
เพราะว่ามีลูกบ้านเข้ามาถามในไลฟ์สดหนูว่าทำไมแทงมาทางนี้ค่ะคือมันที่มันจำกัดนะคะมันไปที่ท่อระบายน้ำตรงนู้นไม่ได้นะคะเขาก็เลยต้องลงตรงนี้เนาะแล้วเราก็ปิดประตูระบายน้ำตรงนั้นนะคะตรงที่จะเข้าหมู่บ้านนะคะเดี๋ยวน้ำมันก็ไหลออกไปเอง
ใช่
โอเคโชคดีมากเลยที่เราเทพื้นทันก่อนที่เขาจะ เอาเครื่องมาลงป่าหนูส่ง ที่จริงไม่เคยเห็นน้ำหนูอยู่มันอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ปี52เนอะตั้งแต่แบบเรา
ไม่ใหม่ๆก็เป็นนะแต่ตอนที่เขามาทำถนนนี่แหละ
รับมอ เนี่ยไม่เคยเห็นนะคะคือ
ปี 53 55เนี่ย
ต้องเรียกว่าเหมือนน้ำตกเลยนะคือน้ำอ่ะมันยุบลงในท่อสาธารณะอ่ะยุบลงไป
ตามผมหมู่บ้าน
ต่ำกว่าใช่ต่ำกว่าประตูระบายต่ำกว่าหมู่บ้านเลยเยอะมาก
ใช่
น้ำในหมู่บ้านเราก็เลยระบายออกตอนเรื่อยๆ
ประมาณ 15 เซน
มันเยอะมากเลยป่ะมันไม่เคยต่ำขนาดนี้นะคะ
ใช่ตอน
มันน่าจะมีอะไรสักอย่างเลยแหละเอาเป็นว่าเป็นเรื่องดี
นี้ก็ มีเนี่ยไปดูได้เลยอยู่ข้างหน้าเขาเห็นแล้วแล้วก็เทศบาลเขายอมรับสารภาพมันแล้ว
คือ <laughs> เอาเป็นว่า
ว่าเขาไปปิดประตูแล้วเอาอะไรไปขวางทางเพื่อที่จะไม่ให้คนไปเปิดเล่นอะไรเงี้ย
เอาเป็นว่า
ตรงประตูสะพานวัดจันทร์เนี่ย
เอาเป็นว่าเรารู้กันแล้วเนาะว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีกแล้วทาง
เขาก็ยอมรับแล้วเขา
อ่ะ <laughs> โอเค มันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบประเภททำไมน้ำไม่ไปเสียทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลโหลดลง YouTube ไปให้เนาะแล้วก็ให้ทางทีมบริษัทรปภนะคะ ที่จะเปลี่ยนเจ้าหน้าที่รปภเข้ามาทุกคนอะรู้จักถึงการทำงานของเจ้าเครื่องใหญ่ ส่วนเจ้าเครื่องสูบน้ำเล็กน่ะเปิ้ลลงใน YouTube ไว้ให้แล้วอะนะคะโอเค ก็ขอขอบคุณพี่เบิ้มมากเลย แต่พี่เบิ้มยังอยู่นะคะ ไม่ใช่อะไรเปิ้ลมาไลฟ์สดเอาไว้ให้เผื่อฉุกเฉินวันไหนพี่เบิ้มอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบฝนตกหนักๆมาคือบอกตรงๆก็ไม่ไว้ใจใคร ให้มา จับต้องไอ้เจ้าเครื่องนี้แม้แต่ตัวเปิ้ลเองเนาะก็ต้องรบกวนพี่เบิ้มเลยนะโอเค ขอบคุณค่ะพี่เบิ้ม